สวัสดีครับ ผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้อยู่ในงานเดี๋ยวพามาดูตัว m ิ X รุ่น Ultimate นะครับ คันนี้เป็นสีแดงเลย ตัวนี้เป็นตัวเกรด Ultimate นะ อย่างที่บอกเกรด Ultimate มีอยู่ 2 เครื่องยนต์นะครับ 1.9 แล้วก็ 3.0 เป็นตัวขับ 2 ทั้งคู่นะครับ ตัว Ultimate จะไม่มีตัวขับเคลื่อน4ล้ออีกแล้ว ตัวด้านหน้านี่คือปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งยวงเลยชุดฝากระโปรงหน้า ไฟหน้า หรือว่าตัวกันชนหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ตัวกระจังหน้าที่รับลมด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นเป็นคิ้วขอบสีเงินด้านๆนะครับสวย แล้วก็ตัวนี้จะเน้นเป็นในส่วนของเรียกว่าเน้นเป็น luxury car ด้านหน้าจะเป็นสีตามตัวรถทั้งหมดเลยตัดกับที่ตัวกันชนด้านหน้าที่เป็นสีดำเงานะครับ สวยๆแบบนี้ ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก 20 นิ้วนะครับ ปรับเปลี่ยนดีไซน์ลายใหม่นะครับ 20 นิ้วเหมือนเดิม พร้อมกับยาง Bridgestone Dueler 6550 R20 เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น Big Minor Change เลยสำหรับรุ่น Ultimate มีทั้งหมด 6 สีนะครับ ตัดสีน้ำเงินออกเปลี่ยนเป็นสีเทาใหม่นะครับเทา opaque ใหม่ที่เป็นสีอ่อนๆลง ตัวนี้เป็นสีแดงไฟด้านหน้านะครับ นี่ปรับเปลี่ยนเส้นสายในส่วนของตัว ไฟเลี้ยวแล้วก็ตัว ไฟ daylight นะครับ จะอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะ ตรงนี้ ก็คือเป็นทั้ง daylight แล้วก็เป็นตัวไฟเลี้ยวด้วย ปรับเปลี่ยนสีเอา ตัวไฟตัดหมอกเปลี่ยนมาอยู่ที่ตำแหน่งแบบนี้นะครับ ออกแบบใหม่มีช่องนี่รับลมเข้าตรงนี้เพื่อไประบายในส่วนของตัว ล้อยางผ้าเบรกแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลย เกิดจากหน้าใหญ่ตัวนี้เป็น m ิ X The Next Peak ด้านข้างยังคงใกล้เคียงกับเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวที่ กระจกมองข้างแดงเป็นแดงเดิมนะครับ แล้วก็เส้นสายตัวใต้ขอบกระจกยังเป็นตัวโครเมียมเหมือนเดิม สวยๆแบบนี้ ผมให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ ตอนนี้คนเยอะมากๆด้านท้ายสวยมากๆครับ ตรงนี้ด้านท้ายดีไซน์ไฟท้ายใหม่เห็นไหมครับ มีความยาวขึ้น แล้วก็ไฟท้ายเป็นตัว LED ปรับเปลี่ยนตัวการเล่นเส้นเล่นสายนะครับ เป็นคล้ายๆตัว Y แล้วก็ยิงยาวออกไปจนถึงด้านนี้ มีเป็นเหมือนคาดเอวเล็กๆนะครับ เพิ่มขึ้นมาตรงนี้จะมีเป็นสันโค้งขึ้นมาหน่อยๆหนึ่งตรงนี้ไฟเลี้ยวคาดยาวมาจนถึงตรงจุดประมาณนี้และที่เหลือก็จะเป็นตัวเหมือน piano black นะครับ สีดำ วิ่งยาวเป็นเส้นแบบนี้เลยท้ายสวยๆ ก็ตัวท้ายนะครับ ตัว bumper หลังก็จะเป็นสีดำเงามาพร้อมกับ grille เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ มีstep sensor แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ด้านท้ายเหมือนเดิมก็ตัวสปอยเลอร์ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ มีขนาดความยาวที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกนิดหนึ่งไปดูรอบๆคัน ภายในปรับเปลี่ยนสีใหม่นะครับอีซูซุเรียกสีนี้ว่าสี Truffle Brown นะครับสีจะเป็นถ้าเอาจริงๆ ถ้าใส่ตาผมก็ปรับใกล้เคียงจากเดิมแหละก็ตัวลายเบาะลายผ้าก็คือปรับเปลี่ยนใหม่ ทำเป็นรูๆแบบนี้เพื่อระบายความร้อนให้ดียิ่งขึ้นนะครับดีไซน์ตัวเส้นได้พวกนี้ปรับเปลี่ยนใหม่นะ ตัวนี้เป็นตัวเกรด Ultimate นะครับแบบนี้เลย พวกนี้ก็ปรับเปลี่ยนใหม่ ก็หลาย ๆ ท่านที่ประสบปัญหาเรื่องแดดส่องมากระทบตรงบริเวณนี้ ทาง isuzu รับทราบและแก้ไขให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เป็นโครเมียมสบายใจแน่นอน ตัวหน้าจอ MID ขนาด 7 นิ้ว ปรับเปลี่ยนใหม่เป็นกึ่งว่าเป็นกึ่ง ดิจิตอลนะครับ จอปรับเปลี่ยนใหม่เป็นขนาด 9 นิ้ว touch screen นะครับ มีตัว gyro จับเขาเรียกว่าองศาของตัวรถด้วย แบบนี้เลยแล้วก็แผงของคอนโซลตรงกลางก็คือปีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับแอร์ยังเป็นแอร์ออโต้อยู่เหมือนเดิมนี่คอนโซลด้านในสวยๆแบบนี้ออกแบบใหม่ แล้วก็ ตัวเก๊ะด้านหน้าตัดออกนะครับ ไม่มีช่องแล้ว จะเป็นเดินหนังมาแบบนี้ให้ดูluxury เพิ่มมากขึ้นในส่วนของตัวคอนโซลเกียร์ยังเหมือนเดิมนะครับปรับเปลี่ยนในตัวชาร์จเป็น USB C ทั้งหมดทั้งคันนะครับ ก็ตัวเบาะจะเป็นปรับไฟฟ้าเหมือนเดิม สวยๆเลยสีแดงสดๆแบบนี้กันไหมครับ เดี๋ยว จะรีวิวให้ดูหลาย ๆ รุ่นนะครับเดี๋ยวตอนนี้ คร่าวๆที่ตัว Ultimate อีกหนึ่งรุ่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะแนะนำรุ่นไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันดู